สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วค่ะ กับกิจกรรมดีๆ ที่คุณครูนิ่มจะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรม การทดลองนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูนิ่ม มีอุปกรณ์มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ แก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำเปล่าๆของเรานี่แหละ แก้วน้ำนะคะ1ใบนะคะ ที่2ค่ะ น้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะ เราจะใช้น้ำประปาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำดื่ม แล้วก็ กะละมังค่ะ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะคะ แล้วกะละมังไว้รองน้ำนะคะ แผ่นกระดาษแข็งเราได้มาจากฝาลังก็ได้นะคะ ลังกล่องนมหรือว่าลังอะไรก็ได้นะคะ ขนาดก็พอประมาณสัก ให้มันปิดปากแก้วได้นะคะ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ เป็นแผ่นพลาสติกฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ กระดาษ A4 ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่คุณครูตัดออกมาเพื่อให้มันอยู่พอดีกับ ปากแก้วพอดีนะคะ แล้วก็ ใบไม้ค่ะ วันนี้คุณครูนำมา2ใบ เป็นใบไม้ รูปหัวใจ กับใบไม้รูปแฉกสามเหลี่ยมนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไร เด็กๆอยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ติดตามชมกันเลย ขั้นแรกนะ เดี๋ยวคุณครูเอากระมังมาลองน้ำก่อน เรานำแก้วมา แล้วก็ เปิดน้ำ เอาน้ำใส่ในแก้วนะคะ พอประมาณ ไม่ได้เต็มแก้วมาก เอาพอประมาณนะคะ เติมน้ำเสร็จแล้วนะ เด็กๆลอง คิดดูว่าคุณครูนำน้ำมาทำอะไร และนำกระดาษมาทำอะไร อยากรู้ไหม เอาติดตามตอนต่อไปค่ะ คิดตามด้วยนะ คิดตามด้วยนะ แล้วถ้าคุณครูนำกระดาษมาปิดปากแก้ว แล้วคุณครู เอาฝ่ามือมาปิดข้างบน ถ้าคุณครูคว่ำแก้ว เด็กๆคิดว่า จะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ เรามาลองดูกันเลย อึ๊บ เด็กๆจะสังเกตเห็นอะไร ถ้าคุณครูเอามือออก จะเป็นยังไงนะ อ้าว ทำไมน้ำมันไม่หกเลยอะ เป็นยังไงบ้าง น้ำมันไม่หลุดออกมาเลย นี่แค่กระดาษแผ่นเดียวนะคะ น้ำไม่ออกมาเลย แล้วถ้าคุณครูลองเปลี่ยนเป็นใบไม้ เด็กๆคิดว่า น้ำมันจะหกไหมคะ นั่นแน่ เดี๋ยวเด็กๆลองไปทำที่บ้านดูนะ แล้วเรามาดูกันว่าของใครน้ำจะอยู่ได้นานกว่ากัน ระหว่างเด็กๆกับคุณครูนะคะ อ้าว เดี๋ยวคุณครูจะลองชิ้นต่อไป ถ้าคุณครูนำใบไม้มาล่ะ ถ้าคุณครูนำใบไม้มา มันจะอยู่เหมือนกระดาษไหมนะ อ้าว ปิดลงไปแล้ว คว่ำละ คุณครูจะลองปล่อยแล้วนะ ว้าว นี่ ใบไม้ไม่ได้เลย เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาทดลองกันใหม่ เราทดลองกันใหม่นะคะ ใบเมื่อกี้ไม่ได้ สาเหตุเกิดจากอะไรเด็กๆคิดคำตอบไว้นะ อ้าว ลองใหม่ ปิด สังเกตดูนะคะ อันนี้ไม่ชิดขอบ ไม่ชิดขอบ อ้าว ทีนี้จะลองแล้วนะ ครั้งที่สอง ปล่อยแล้วนะ เอ้า อยู่แต่แป๊บเดียว ถือว่าอันนี้ลักษณะของมัน มันก็จะโค้งๆใช่ไหมคะ มีเว้าโค้งเวลาเอามาปิดปากแก้ว มันยังมีช่องรูอากาศออกไปอยู่ มันก็เลยทำให้กักน้ำไว้ในแก้วไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนกระดาษ ส่วนกระดาษ พอเราวางลงไปกับปากแก้ว มิดชิดเลย ไม่มีรอยให้อากาศเข้าไปเลย ไม่มีรูรั่วให้อากาศเข้าไปเลยสักนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองอีกชนิดหนึ่ง เราก็เทน้ำลงไปเหมือนเดิม อ้าว น้ำคุณครูหมดพอดีเลย ทีนี้คุณครูจะใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด วางลงไป รอบดูสังเกตรอบๆ ไม่มีรูให้ช่องอากาศเข้าไปเลย เอามือกดลงไป ปิ๊บ น้ำไม่ไหลออกจาก ขอบแก้วเลย เอา ลองปล่อยสิ อ้าว นี่กักน้ำไว้ได้นะคะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เดี๋ยวเด็กๆลองทำกันที่บ้านด้วยนะ นี่ ลองอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือกระดาษลัง ฝากล่องนมแข็งๆนี่แหละ วางไว้ สังเกตรอบๆ ไม่มี รอยให้อากาศเข้า กดเข้าไป จิ๊บ อ้าว ไม่ได้ผล เพราะว่ากระดาษมันแอนมันเว้าอยู่ตรงกลางมันไม่มิดชิด ก็เลยทำให้กักน้ำไว้ไม่ได้นะคะ เหลืออีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูเอาน้ำก่อน เอาน้ำที่เดิมนี่แหละ นี่เลยเป็นใบแฉกๆนะคะ เด็กๆคิดว่าจะอยู่ไหม อ้าว กักไม่ได้เหมือนกัน แต่ไม่นาน เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมกักน้ำไว้ได้นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าตอนที่คุณครูทดลองนะคะ กระดาษของเรา เรียบใช่ไหมคะ ไม่มีรอยเว้า ไม่มีรู พอเราปิดลงไปกับปากแก้ว มันก็จะ มิดชิดพอดี นะคะ ส่วน ที่มัน กักน้ำไว้ไม่ได้ เพราะว่า มันมีส่วนเว้า ส่วนโค้งนูนเข้าไป พอเราเอาใส่ปากแก้ว มันจะทำให้มีรูอากาศเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็เลยกักน้ำไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาเด็กๆทดลองนะคะ เด็กๆลองดูว่า อันไหนจะกักน้ำไว้ได้นานกว่ากัน ระหว่างใบไม้กระดาษ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เด็กๆลองไปทำที่บ้านดูนะ แล้วเราเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่มไลน์ของเรา ใครทำแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ